สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในเช้าวันที่อากาศเย็นนะคะ เด็กๆค่ะอย่าลืมนะคะ อากาศเย็นๆอย่างนี้ ให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ สวมเสื้อกันหนาวด้วยนะคะลูกอ่ะนักเรียนค่ะวันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือ อ่านให้แม่ฟังนะคะ อ่านให้แม่ฟังขึ้นมาได้เลยนะคะลูกหยิบหนังสือแล้วนักเรียนก็เปิดไปบทที่หกค่ะ เปิดไปบทที่หก นะคะ เปิดไปบทที่หกหน้านี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวนักเรียนจะมาอ่านตามครูก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาอ่านตามก่อนกันนะคะอ่าอ่านตามครูก่อนนะลูกบอโอทอบท ทออีทีไม้เอกที่ เลขหกไทย บทที่หก สระแอมีสองเสา ออกเสียงแอนะคะสระแอออกเสียงแอนะลูกนะอ่ะเรียนดูเลยค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยพอพานพอพานออกเสียงพอพอเติมแอลงไปอ่านว่าพอแอแพ อ่านตามเลยนะคะงอแอ แง หอ แอ แห บอแอ แบ กอ อากา ฟอแอ แฟ กา แฟ ทันไหมคะ ตอ อามอตาม จอ แอ แจ ตาม แจ ย้อนกลับมาใหม่นะคะลูกมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนึงนะ พอ แอ แพ งอ แอ แง หอ แอ แห บอ แอ แบ กอ อากา ฟอ แอ แฟ กา แฟ ตอ อา มอ ตาม จอ แอ แจ ตาม แจ ได้ไหมคะเด็กๆอ่านยากไหมเอ่ยไม่ยากนะคะฝึกฝึกบ่อยๆนะคะลูกจะได้เก่งนะลูกอ่ะนักเรียนมองหน้าข้างๆได้เลยหน้าข้างๆเหมือนกันเลยมีสระอีตัวนี้สระอีนะคะมีสระอีมีสระอะไร สระอาอีกนี่เราเคยอ่านไปแล้วนะคะเราจะมาทบทวนแล้วมีสระอะไรอีกนักเรียนลองสังเกตดูสิ อ้าวมีสระอูอีกนะคะนี่คือสระที่นักเรียนเคยอ่านไปแล้วทั้งนั้นเลยเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก มอ อา มา นอ อี นี มา นี ทันไหมคะ มอ อา มา นอ อี นี มอ อี นี มอ แอ แม่ไม้เอกแม่ ย้อนกลับมาค่ะ มา นี มี แม่ ได้ไหมคะอ่าเลื่อนมือลงมานะคะมอ แอ แม่ไม้เอกแม่ มอ อา มา นอ อี นี กอ แอ แก ไม้เอกแก่ ย้อนกลับมาค่ะ แม่ มา นี แก่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ มา นี แก่ อ่ะต่อไปเลื่อนมือลงมาเลยนะคะมอ อา มา นอ อี นี ดอ อู ดู ลอ แอ แล มอ แอ แม่ ไม้เอกแม่ กอ แอ แก ไม้เอกแก่ กอ แอ แก ไม้เอกแก่ย้อนกลับมานะคะ มา นี ดู แล แม่ แก่ แก่ อีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ มา นี ดู แล แม่ แก่ แก่ อ่ะเลื่อนมือลงมาบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะบรรทัดสุดท้าย มอ แอ แม่ ไม้เอกแม่ กอ แอ แก ไม้เอกแก่ กอ แอ แก ไม้เอกแก่ มอ อี มี มอ อา มา นอ อี นี มอ อา มา ดอ อู ดู ลอ แอ แล ย้อนกลับมาค่ะ แม่ แก่ แก่ มี มา นี มา ดู แล เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ แก่ แก่ มี มา นี มา ดู แล ได้ไหมคะเด็กๆ ได้ไหมลูก นักเรียนขา ลองหัดอ่านดูนะคะ ไม่ยากเลย ให้นักเรียนการบ้านวันนี้นะคะ การบ้านวันนี้ ให้นักเรียนอ่าน บทที่ บทที่ห้าละกันสระเอ บทที่ห้าสระเอนะคะ ให้ผู้ปกครองส่งคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้ครูด้วย ครูจะเช็คชื่อนะคะ เช็คชื่อการอ่านนะคะ ครูจะให้คะแนนด้วยนะลูกนะ ให้นักเรียนอ่านบทที่ห้าผู้ปกครองช่วยอัดคลิปส่งมาให้ครูด้วยนะคะ วันนี้เราลากันไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ การบ้านส่งคลิปการอ่านมาให้ครูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ